สวัสดีครับ กลุ่มของพวกผมจะมานำเสนองาน Wannabe YouTuber ในหัวข้อความเชื่อและวัฒนธรรมแปลกในทวีปอเมริกาใต้ วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาภูมิศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เสนออาจารย์สุดารัตน์อุ่นทองดี เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
มาเริ่มกันที่วัฒนธรรมแปลกอันแรกกันเลยค่ะ ร่วมฉลองปีใหม่กับคนรักที่เสียชีวิตไปแล้วประเทศชิลี ประเพณีแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นในเมืองทอนคาประเทศชิลี โดยชาวบ้านจะมารวมตัวกันที่สุสานเพื่อฉลองกับคนรักที่ตายไปแล้ว เพราะเชื่อว่าทุกปีใหม่วิญญาณของคนรักนั้นจะกลับมาอีกครั้ง
วัฒนธรรมแปลกที่สอง ได้แก่เผาหุ่นไล่กา จากประเทศเอกวาดอร์ เมื่อเวลาเที่ยงคืนของปีใหม่ประชาชนในประเทศเอกวาดอร์จะจุดไฟเผาหุ่นไล่กาที่ถอดแบบมาจากคนมีชื่อเสียง เช่น นักการเมืองหรือคนดัง เพื่อเผาสิ่งชั่วร้ายออกจากชีวิตและเริ่มต้นความโชคดีใหม่
ต่อมาเป็นวัฒนธรรมต่อยกันต้อนรับปีใหม่ที่เกิดขึ้นในประเทศเปรู ทาคานากุยคือชื่อเรียกของประเพณีสุดแปลกที่ชาวบ้านพื้นเมืองในซานโตโทมัส ประเทศเปรูจะออกมาจับคู่ชกต่อยกัน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงในชุมชนของตัวเอง และช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งในอนาคตอีกด้วย วัฒนธรรมแปลกสุดท้ายที่จะนำเสนอเป็นเทศกาลซานฟรานซิสโกเดยาเรในประเทศเวเนซุเอลาค่ะ เป็นงานเทศกาลประจำปีที่ผู้ชายท้องถิ่นจะออกมาเต้นด้วยชุดที่ย้อมเป็นสีแดงเหมือนเลือด เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของซาตาน เพลงที่ใช้เต้นจะมีจังหวะค่อนข้างน่ากลัว และใช้เพลงที่เป็นกลอนในสมัยก่อน ที่ทำให้เทศกาลนี้ดูน่าสนใจมากขึ้น คือขบวนที่เต้นกันจะมีการใส่หน้ากากต่างๆ คล้ายกับผีตาโขนของไทย
ในเรื่องความเชื่อแปลกอันดับแรกคือทิ้งกระเป๋าสตางค์ไว้บนพื้น ประเทศบราซิลครับ ชาวบราซิลเชื่อกันว่าทิ้งกระเป๋าสตางค์ไว้บนพื้นดินจะทำให้โชคการเงินไม่ดี และความเชื่อนี้แพร่หลายไปในประเทศอื่น ทั้งอเมริกาใต้และประเทศฟิลิปปินส์ ความเชื่อที่สองได้แก่กอบลินจากประเทศโคลัมเบีย กอบลินเป็นวิญญาณที่ทรมานชาวนาโดยเฉพาะหญิงสาวที่มีความรัก พวกมันสามารถทำให้ฝันร้ายและเรียกหญิงที่เดินละเมอ บางครั้งครอบครัวต้องหนีด้วยความหวาดกลัวและออกไปจากที่ตั้งเพื่อกำจัดผีที่ก่อกวน
และความเชื่อสุดท้ายซิลบอนจากประเทศโคลัมเบียเช่นกันค่ะ ซิลบอนเป็นสัตว์ประหลาดคล้ายมนุษย์ที่ถือกระเป๋าเดินเตร่ไปตามป่าไม้ มีความสูงประมาณ ยี่สิบ ฟุต จะเห็นตัวของมันเมื่อได้ยินเสียงหวีดหวิวและการเคลื่อนไหวของใบไม้ เหยื่อของมันก็คือคนขี้เมาที่หมดสติเพราะดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป พวกมันไม่เป็นอันตรายแต่ว่าจะดูดแอลกอฮอล์จากสะดือของเหยื่อ หากอยู่ในเขตเมืองมันจะอยู่ที่หน้าบ้านโดยนั่งบริเวณขอบทางเท้า และนำกระดูกของพ่อออกมาจากกระเป๋าและนำมันไปด้วย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอความเชื่อและวัฒนธรรมแปลกในทวีปอเมริกาใต้ สำหรับคลิปนี้กลุ่มของพวกผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ